เดี๋ยวพามาดูรถอีกคันหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ รถคันนี้นะถ้าจบนะทั้งคันเนี่ยคงจะสวยมากๆนะครับ ดูรายละเอียดที่พจน์มอเตอร์ช็อปนะครับ ทำขึ้นมานะครับ รายละเอียดคันนี้นะครับถือว่าสวยมากๆนะครับ ของแต่งถือว่า ลงตัวจริงๆนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ สวยไหม นะถ้าเสร็จสมบูรณ์มาคันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็น cafe racer ที่จัดทรงได้สวยมากๆนะครับ ดูรายละเอียดครับล้อนะเครื่องนะท่อจัดวางได้อย่างสวยงามใครที่สนใจนะครับ พจน์มอเตอร์ช็อปนะครับนี่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับช่องขี่เที่ยวเลี้ยวไปพักกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงและบ้านเขียวนะครับ แล้วก็ ต๊อกต๊อกด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ